ด้วย และช็อปกันว้าวุ่นที่คุณต้องเผลอใจมางานนี้ Factory Outlet ร้าน Clearance Sale สองพันยี่สิบสาม มหกรรมเสื้อผ้าส่งออกและผ้าขนหนูส่งออกลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ยี่สิบสี่ กันยายน หกหก นี้ ที่สุราษฎร์ฮอลล์ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซนทรัลสุราษฎร์ธานีภายในงานท่านจะได้พบกับเสื้อยืดเสื้อทีเชิ้ตกางเกงขาสั้น ยีนเสื้อแจ็คเก็ต ชุด sportswear กางเกงชายหาด ชุดลำลอง ชุด streetwear ชุดหลงขบวนหมากให้ช็อปกันว้าวุ่น ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Factory Outlet ร้าน Clearance Sale สองพันยี่สิบสาม สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน หกหก นี้ ที่สุราษฎร์ธานีฮอลล์ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซนทรัลสุราษฎร์ธานี